ลุงโค้ชขอแชร์วันนี้ครับก็จะเป็นคำขอยอดฮิตทาง inbox ของเรานะครับแน่นอนครับเป็นท่าอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากท่าเล่นกล้ามท้องหรือท่าสร้างซิกแพคนั่นเองครับวันนี้ครับเอาสี่ท่าสร้างซิกแพคมาให้ไปทำกันนะครับเป็นท่ากล้ามท้องสี่ท่าที่ครบทุกส่วนครับไม่ว่าจะเป็นส่วนล่างนะครับกล้ามท้องส่วนกลางกล้ามท้องส่วนบนแล้วก็กล้ามท้องด้านข้างนะครับท้องส่วนข้างก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้กล้ามท้องซิกแพคเห็นได้ง่ายขึ้นสวยงามขึ้นนะครับทำไปครับเน้นๆนะครับทำยี่สิบครั้งถึงสามสิบครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับใครที่แข็งแรงมากก็ทำมากยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะครับสำหรับกล้ามท้องนะครับและนี่คือท่าแรกจะเป็นท้องล่างก่อนนะครับเพราะว่าท้องล่างนั้นเล่นยากกว่าครับ ต้องเล่นท่าที่ยากกว่าก่อนนะครับเพราะว่ายังมีแรงอยู่นะครับไปเลยครับ นอนราบลงไปที่พื้นนะครับ เอาสองแขนนะครับรองไปที่ใต้ลำตัวครับ ถ้าใครไม่ไหวนะครับก็ นอนราบไปกับพื้นครับถ้าถ้าใครที่ไหวนะครับ ก็ยกไหล่ขึ้นมาจากพื้นนะครับ เหยียดเท้าตรงๆนะครับ ลงไปไม่แตะพื้นนะครับเกือบจะแตะแล้วก็ขึ้นแค่นี้นะครับ สองเล่นเซตละยี่สิบครั้งถึงสามสิบครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับขึ้นไปครับ
ห้า หก
สำหรับคนที่
เจ็ด
ยกเท้าสองข้างพร้อมกันไม่ไหวนะครับ ยังเกร็งท้องไม่ถูก
เก้า
ขอให้ยกทีละข้างก่อนนะครับขอให้เล่นทีละข้างครับ
หนึ่ง
ข้างละยี่สิบ สามสิบครั้งหรือมากกว่านั้นเช่นเดียวกันครับ
สี่
ตลอดเวลาที่ขึ้นลงนะครับให้เกร็งท้องตลอดครับ
หก
ไม่อย่างนั้นจะเกร็งหลังแล้วก็ปวดหลังนะครับ
แปด
สิบเก้า ยี่สิบพับที่ขอบกางเกงครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ไปครับ
ยี่สิบสี่
มาแล้วครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดไม่ต้องรีบครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพับตรงขอบกางเกงเน้นๆ
สามสิบ
และท่าที่สองจะเป็นกล้ามท้องส่วนกลางนะครับ เล่นแบบนี้นะครับท่านี้ครับ พยายามพับท้องช่วงกลางให้ได้มากที่สุดนะครับหนึ่ง สามสิบทีนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไปครับสิบเจ็ดพับท้องกลางให้ได้มากที่สุดครับ
แปด เก้า ยี่สิบ
มาแล้วครับเฮ้ยสิบที
หนึ่ง
เฮ้ย
ยี่สิบสอง
เฮ้ย
ยี่สิบสาม
เฮ้ย
ยี่สิบสี่
เกร็งท้องด้วยนะครับไม่งั้นหลังจะเกร็งแทนครับ ถ้าใครที่ลงไม่ได้นะครับเต็มไม่ได้นะครับก็ทำแบบนี้นะครับ เอาเท้าเกี่ยวอะไรไว้นะครับแล้วค่อยๆลง ฮึบ โอ้ โอ้โห และนี่คือท่าที่สามครับเป็นส่วนกล้ามท้องบนนะครับ กล้ามท้องบนนะครับก็งอตัวขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงล่างให้อยู่นิ่งๆนะครับ เล่นแบบนี้ครับ นอนลงไปนะครับ ขาตั้งฉากนะครับขาตั้งฉากหมายความว่ากระดูกขาตั้งฉากนะครับแล้วก็กระดูกหน้าแข้ง ขนานพื้นไปนะครับ ยกมือนะครับ ปลายมือไปขนานส้นเท้าค้างไว้หนึ่ง สองแล้วก็ลงแค่นี้นะครับ ไปฮะ ยี่สิบครั้งหรือสามสิบครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับหรือมากกว่านั้นครับ ไปฮะ ท้องบนก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับแบบนี้ครับแปด เก้า ขึ้นไปเก่งท้องแป๊บนึงสิบ สิบหนึ่ง สิบสองมาสิบสาม สิบสี่รักษา ต้นขาตั้งฉากไว้ครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไป เออเก่งท้องไว้ เออ ฮึบ
หนึ่ง
ฮึบ
สอง
ฮึบ
สาม
ฮึบ
สี่
ฮึบ
ห้า
ฮึบ
หก เจ็ด
ใครที่ขึ้นเองไม่ได้นะครับก็หาอะไรมาลองไว้นะครับลองเท้าไว้แบบนี้นะครับ
สามสิบ
เฮ้อ ท่าที่สี่ก็เป็นท้องส่วนข้างนะครับท้องส่วนข้างเราจะเล่นทีละข้างนะครับ เราจะไปเล่นข้างซ้ายก่อนนะครับขึ้นมาให้เกร็งท้องและนับหนึ่ง สองหรือสามแล้วค่อยลงไปนะครับนั่นคือการ บังคับกล้ามท้องให้เกร็งเพื่อให้กล้ามท้องทำงานเต็มที่ครับ ท่าที่สี่ท้องข้างเล่นแบบนี้นะครับ นอนตะแคงครับ ศอกจะต้องอยู่ใต้ไหล่นะครับ เท้าประกบกันครับ เช็คตำแหน่งแขนให้ดีนะครับ นะครับ เราจะเกร็งท้องตรงนี้นะครับเวลาขึ้นมานะครับให้บีบท้องตรงนี้แค่นี้เองนะครับ บีบท้องตรงนี้อย่างนี้นะครับโอเคครับแขนชูขึ้นไปนะครับ มาครับเริ่มครับ หนึ่ง สอง ขึ้นได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับแต่ที่สำคัญคือขึ้นมาจะต้อง เกร็งท้องข้างตรงนี้ให้ได้นะครับ เกร็งนะครับ เกร็ง ขึ้นมาบีบอย่างนี้นะครับ บีบแบบนี้นะครับ เอามือมาแตะเพื่อให้เช็คเพื่อเช็คดูให้แน่ใจว่ากล้ามท้องเกร็งนะครับ นี่
แปด เก้า
ค่อยๆไปครับ
ยี่สิบ
ดี
ยี่สิบหนึ่ง
เออ
ยี่สิบสอง
เออ
ยี่สิบสาม
โอ้โหมาแล้วครับ
ยี่สิบสี่
ร้าวแล้ว
ยี่สิบห้า
เก่งให้ได้
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า สามสิบ แน่นอนครับทำซ้ายแล้วก็ต้องไปทำข้างขวาด้วยนะครับ ไปต่อกันด้วยด้านขวาเลยครับไปฮะ นอนตะแคงครับ ศอกอยู่ใต้ไหล่นะครับเช็คดูให้ แม่นยำนะครับให้ตรงจุดด้วยครับไม่งั้นมันจะล้านะครับแล้วมันก็จะตั้งไว้ไม่ไหวนะครับโอเคครับ ไปฮะ ตะแคงขึ้นนะครับ แขนเยื่อนขึ้นไปนะครับขนานหูครับ หย่อนลงครับไปฮะนับหนึ่ง สอง สาม นับไปด้วยกันครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเช็คดูว่า ท้องข้างเกร็ง งอตัวหดตัวเกร็งพร้อมหรือยัง งอตัวหดตัวได้ดีหรือยัง เกร็งได้ถูกต้องหรือยังนะครับ หายใจออกเกร็ง หายใจออกเกร็ง หายใจออก ฮึ
สิบเจ็ด
ฮึ
สิบแปด
ฮึ
สิบเก้า
เออ ฮึ
ยี่สิบ
อีกสิบครั้งครับไป
ยี่สิบเอ็ด
อย่าลืมนะครับเซตละยี่สิบครั้ง สามสิบครั้งหรือมากกว่านั้นนะครับใครที่แข็งแรงนะครับ
สี่
ยิ่งทำได้มากยิ่งดีนะครับกล้ามท้อง
ยี่สิบหก
ยี่สิบเก้า สามสิบเก่งบีบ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 โอ้ โห ฝากไปทำกันด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่คือลุงโค้ชขอแชร์ครับใครอยากได้ท่าเล่นส่วนไหนนะครับเน้นส่วนไหนกระชับส่วนไหนลดส่วนไหนครับขอเข้ามานะครับเราก็จะเรียงลำดับแล้วก็เอามาถ่ายเป็นคลิปแบบนี้ออกมาให้กันนะครับเพื่อไปทำตามกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่คือลุงโค้ชขอแชร์ทาง Health Me Fit ครับ